สวัสดีนะครับ ทุกคนมาพบกันกับครูแบงค์นะครับผม วันนี้ครูก็ได้ออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่มความเข้มข้นมาทั้งหมด 6 เดือนเนาะ ก็จะมาให้ดูว่ากล้ามเนื้อพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เพื่อจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการเล่นกล้ามเล่นเวทเทรนนิ่งต่อไป ท่าแรกแล้วกันนะฮะท่าแรกเนี่ย ก็คือครูเนี่ยไม่ได้เป็นนักกล้ามเนาะ ไม่ได้เป็นนักเพาะกายเนาะอาจจะโพสต์ผิดประการใดขออภัยด้วยท่าแรกคือโชว์ปีกด้านหน้า ประมาณนี้เห็นไหม บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยครูแบงค์ชอบอวดอย่างนั้นอย่างนี้ความจริงแล้วไม่ได้อวดนะครับ ต่อไปก็คือ ท่านี้ ต่อไปก็คือ ท่าอะไร <laughs> เราก็ลืมเหมือนกันนะ ท่านี้แล้วกันเนาะโชว์อกด้านข้าง เห็นชัดไหมทุกคนเห็นชัดปะ ต่อไปก็คือ โชว์ไบเซ็ปครับ อาจจะโพสไม่ถูกต้องประการใดขออภัยด้วยนะต่อไปก็คือท่าที่สี่ แม่สี่หรือห้าวะแม่ มีกี่นับสามไปแล้วเนาะ ท่าที่สี่ประมาณนี้ครับ ต่อไปท่าที่ห้าโชว์ปีกหลัง โชว์ปีกหลังมันมีอยู่สองแบบนะ ประมาณนี้ ต่อไปท่าที่หก ประมาณนี้ครับอาจจะผิดพลาดประการใดขออภัยนำเด้อทุกคน โอเคครับ